สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ กับ ไอ ดี หลักของเรา กับพลัง ยี่สิบเอ็ด ล้านแล้ว <laughs> กับกิว ตอนนี้เกิดการร่วมกิว ร่วม ร่วมอะไรกันละ ร่วมกิว ตะกี้สปอยอยู่โซนรูมเนาะ กิว อยู่โซนรูมอันดับสอง อ๋อ รีดอยู่ตัวหัน ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กิว Netflix เลเวล สิบสอง แต่ว่าซุ่มข่อย เลเวล สิบสอง ก่อน Netflix เด้ แต่ก่อนย้ายมา ทุกค่อยย้ายมาเพราะ เพราะ เพราะไผ เดี๋ยวเอามาเบิ่ง เดี๋ยว นี่ โอ้ อันดับห้าถือ ถือเข้าเจ้าแซงแล้วคิงน้อย หมอยซิกแซก สายฟรี สายฟรีอันดับหนึ่ง สายฟรีอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ คิงน้อย สายฟรีอันดับที่ห้าของเซิร์ฟ พลังอันดับที่ห้าของเซิร์ฟ สี่สิบเก้าล้านสองแสน บ่ได้เติมจักบาท ตัวแบกเลยนะ ตัวแบกของคิงน้อยตอนนี้เป็นไอ เป็นเม เม เมทัลไนท์กับไอ้อันเนาะ เมทัลไนท์กับ แทงท็อปมาสเตอร์ สองตัว เดี๋ยวตอนนี้ใส่ว่าคิงหน่อย นี่ผมชื่อคิง หาตาม่วงพร้อมนะ ไปมาเบิ่งกัน ความเร็วความแรงของ อันนี้ของไอ้แทงท็อปมาสเตอร์ ชูโอ้ลืมข่าว มันจะว่าสองเม็ดน่ะมันสิตายให้บ่เบิ่งเด้อ สองเม็ดน่ะสิตายบ่จะว่า จะเบิ่งแต่โลเลยนะ <laughs> สามสิบหกล้านกองอกงวก ชูชูสับอีก ชูยังขนาดเลือดม่วงก็ยังไม่ได้ลดอยู่หั่นนะถือไปปานนั้นเหรอ ยังบ่เบิดอีกตูม เอาจัดไปทุกอย่าง กระหน่ำซัมเมอร์เซล ตูมตูมลดแล้วเม็ดหนึ่งแล้ว ชูมาเบิ่งความแรงความเร็วความแรงของแทงท็อป หัวตูมตูมหกสิบหกล้าน <laughs> ตัวนี้ค่อยไปหวันเลย ตูม ชูชูเข้าไปตูมตูมเอายัดใส่ทุกอย่างที่มี คิดว่าแค่สองเม็ดนะเม็ดเม็ดเจมแค่สองเม็ดหนึ่งนะคุณนะเข้าไปเทิร์นสองเหรอ <laughs> เฮ้ยจะสิว่าจังไดเนาะชูยิงไปอีกขึ้นกัดก่อน ดีนะภาษาทอนนะ เพราะว่ากูดีว่าข่อยมันพาดสองอาวุธสามดาวเนาะแค่แม่นพาดเดียวนะเว้ยของงวกตูมหมดนะเอาตูมเข้าไป ลูกกระจอกไล่ตีนี่ก็ เอ้า บ่มีลูกไฟใส่ ตูม เพิ่มเม็ดเจมไปอีก เฮ้ย ชู ตูม ตูม <laughs> เลือดเท่าไหร่ก็สิบกว่าล้านแล้ววะ ชู ชูเข้าไป เอาอะไรโจมตีไปอีก ตูมไป ล้านห้า ชู คิดว่าตีบ่เข้านะคิดว่าสิว่าจักหนาบ่หนา ชู ชู ตูม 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 ยิงเข้าไป ชู ชู ตูม ตูม <laughs> ขนาดตัวเดียวว่าน่ะยืนหาหกเทิร์น ส่วนสิมีเม ส่วนสิมีเม็ด เม็ดเจมของไอ้อัศวินจักรกลอีก โอ้ย ตาย หากออกข้อย หากออกแท้ๆ ตีไปแล้วสามเทิร์น ยังบ่บุกอีก ชู ตีบ่เข้าเนาะ จักสิว่าจั่งใดดอก หกแสน <laughs> จากทะเลลึก จากทะเลลึกตีเป็นล้านเนาะ เออ ตีเป็นสิบล้าน เหลืออยู่สองล้านเนาะ ทะเลลึก ชูเข้าไป พู้นน่ะ สี่เทิร์นก็ยังบ่ทันได้เบิดอยู่ เลือดม่วงนะ ตูม ย่อ ทุบ ตูม สามสิบสองล้าน <laughs> ติดโล่ <laughs> ถึกทุบตัวเดียวติดโล่เนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ แรงก็แรงโพด ตูมเข้าไป ชุ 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 สี่แสนเนาะ โอ้ย ยิงแหม ตูม เสย ยังเสย ยิงไปอีก ชุ ห้าแสน ตูม ล้านเก้า ชุ หกหมื่นสี่ ตีธรรมดา ชุ มาอีกแล้ว โอ้ย ตูม ตูมเข้าไป ตูมเข้าไปอีก ชู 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 <laughs> ถ้าเบิ่ง ถ้า ถ้าเบิ่งทุบแถวสองบัดนี้ เดี๋ยว โอ้ย เม็ดเต็มบ่ทันได้ฮอด เม็ดเต็มยังไม่ถึง เดี๋ยวให้ฮอดก่อน ชุ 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 ตูม ตัวเดียว ชุ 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 ชุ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  ไปแล้ว ไปแล้ว ทุบไปแล้ว <laughs> ทุบจั่งใดก็บ่ตาย โอ้ย เงินหลาย โชะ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 เข้าไปอีก ผู้ใดวะ โอ้ย รถก็ออก อัดคลิปยามใดรถออกยามนั้น โอ้โห พู้นน่ะ จักแรงบ่แรง ทุบเทื่อเดียวนี่กองอ๊อกงอก ตูม ยืนฮอดสิบเทิร์นสบายสบายชิวชิวเลย ตูมเข้าไป สิบเทิร์นพี่ก็ไม่กลัว คิงบอก อ้าว อืม ชื่อครับ ครับ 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 ไปแล้ว โอ้โห เกือบ <laughs> เกือบ ชนะจั่งใดล่ะ โอ้ย รถก็เข้าดีดี โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการหนึ่งรุมหก โอ้ หกรุมหนึ่ง เกือบไม่แพ้ เกือบไม่ชนะ ไปแล้วครับ